กับช่อง PINGSAN2110 นั่นเองนะครับผม เอาจริงๆ เปลี่ยนชื่อจาก pingsan.ch นะครับผม เพราะรู้สึกว่าชื่อนี้น่าจะดีกว่านั่นเอง <laughs> นี่ วันนี้อยู่กับเกม Eggy Party นะครับผม ตอนนี้ก็อยู่เวล 21 แล้วมีพลังครบทั้งหมดเลย แล้ววันนี้เนี่ยเราจะมาเล่นโหมด ชื่อว่า Cat and Mouse นั่นเองนะครับผม เดี๋ยววงให้
ให้เริ่มไหมยัง
นี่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 เริ่มเลยใช่นี่นี่นี่ชื่อ Cat and เละตุ้มเป๊ะ นี่
มีใครมาเล่น
มีป๊าป๊ากับชัยหงมาเล่นด้วยนะชัยหงเนี่ยมีช่อง YouTube ของตัวเองด้วย ซึ่งอัดจบไปอัดกับชัยต่อ มา Cat and Mouse ดูนะครับ ว่าใครจะได้เป็นเมาส์นั่นก็คือหนูนั่นเองอยากเป็นหนูมากเลย ผมถนัดเป็นหนู เฮ้ย ได้เป็นด้วย อย่างเจ๋ง
ใช้เกียรติอะไร
อย่างสีเหลืองๆนะ
จะไปเอาตะขอ
แกไม่รอดแน่
แข็งเป๊ก
ไอ้
นี่นี่ตะขอแบบนี้แล้วก็กระโดดนี่แบบนี้ เป็นไง สายซิ่ง โอ้ติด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  เราเป็นหนูสายซิ่ง
มันอยู่สีเขียว
วี
มันอยู่สีเขียว
นี่ได้แล้ว ไปแล้ว <laughs> เอาสปริงแล้วก็เพน นี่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  จุวิงจุดวับ
นั่นหรือเปล่า ใช่
ใครโดนดึงอ่ะเมื่อกี้ใช่ผมแน่เลย
เปล่าใช่กำลังไปหาพี่ผิง
ไม่ใช่อะไรไม่ใช่อะไร
ใช่ไปหาพี่ผิงอ่ะ
เฮ้ย เดี๋ยว ใครอ่ะ
เย้งั้นเพื่อนล่องหน
เฮ้ย โดนล่องหนจับ เฮ้ย
ฮ่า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 เจ๊เอ๊ะเอ๊ะ
ทำไมถูกจับได้อ่ะ อุตส่าห์ได้เป็นหนูแล้ว
เพราะเราเก่ง
ใช่หงไม่ได้เก่งเลย
ของ
ไม่ต้องบอกก็ตัวเองเก่งเลย ไม่ได้ช่วยอะไรเลยดีม
เปลี่ยนชุดก่อนเปลี่ยนชุดก่อน
เร็วเริ่ม Cat and Mouse
ได้
ถ้างั้นอาจจะใช้เวลาสักพักหนึ่งในการจับคู่
ฉันเบื่อ
งั้นก็
โอ้โหติวติว
ก็ไม่ต้องหยุดแล้วล่ะ <laughs> ไม่ต้องหยุดแล้วกำลังจะหยุดเลยอ่ะ เว้ย มา
หยุดคิด
คิดว่าใครจะได้เป็นหนูเนี่ย
หยุดคิด
ทุกคนคิดว่าใครจะได้เป็นหนู เฮ้ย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 ใช่เหรอ ป้า
ป้า
ป้า ไม่มีใครรู้ว่าเราเป็นหนู
ไม่มีใครรู้ก็ไม่เป็นไร แต่เห็นชุดอะรู้เลย เออทำไมต้องเผลอไปกด
อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไม่สปริงฉัน
อุ้ยโดนระเบิด
เรายอมตายแต่เราจะเอาสปริงครับ <laughs> ทุกคนอาจจะบอกมันไร้เหตุผลเกินไปแล้วใช่ผมก็ไร้เหตุผลแบบนี้แหละสปริงมันดีมากเลยนะมันใช้ดึงคนได้ด้วยอ่ะ
แต่เราใช้ไม่เป็น
ใช่มันมีสปริงอยู่ตรงนู้นคือจงก็แค่
ใช้ไม่เก่ง
ฟาดสปริงใส่ป้าแค่นั้นแหละ
โอ้ยใกล้มาถึงปลาแล้วว่ะทำไมมันยากเย็นขนาดนี้ ไม่ได้แล้ว
ป้าอยู่ด้านบนไม่ได้เปลี่ยนเลยเหรอใช่
ใช่ อยู่ที่เดิมไม่ได้เปลี่ยน
โอ้ไม่ได้เปลี่ยนอะไรกูวิ่งไปนู่นแล้ว <laughs> กูวิ่งไปนู่นแล้ว นู่นเห็นไหมน่ะ โอ้โห ใส่ซิกแซกเว้ย
อ๋อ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 ตาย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  ตายตาย
โดนแล้วเย
เย้
้
้
ถ้างั้นเราจะตัดต่อไป ถ้าเริ่มเกมอีกครั้งเลยครับตัดต่อไปเริ่มเกมอีกครั้ง
แกไปจับอ่ะ
เอาแล้วนะ เราจับได้แล้วมาดูกันว่าใครจะได้เป็นหนู เฮ้ยจบตอนนี้ไปเล่นฟักทองลูกลานไหม
ได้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 
ฟักทองลูกลานเสร็จก็ไปลงแรง
อืม
<laughs> ไม่มีใครอยากลงแรงเลยเหรอ
อยากเป็นหนูว่ะเย้ได้เป็นด้วย
เจหงอยู่สีฟ้ากำลังมุ่งหน้าไปสีม่วง
นะ
ป้าไปสีฟ้าเดี๋ยวหนูไปม่วงเอง
กำลังจะไปม่วงอยู่นะ
เชียวหงอาจจะล่อเราให้ไปสีม่วงแล้วเชียวหงก็จะเดินกับสีฟ้าเนี่ยหนูรู้เพราะว่าหนูดูใช่ ข้างๆ <laughs> นั่งข้างๆกันเนี่ยแหละข้อเสีย ไปนู่นแล้วบอกแล้วไงให้ไปสีฟ้าป้า ชัยหงไปนู่นแล้วจะไปแดงแล้ว เฮ้ยเอาสปริงไปอีก ใครว่าใช้สปริงไม่เป็นใช้เป็นชัดๆเลยนะ มา ไปกันทุกคน ทุกคนว่าผมจะจับไฉได้ไหมไม่ได้เลย มา <laughs> แกไม่รอแน่ <laughs> ไปไหนดี
อย่าคิดว่าเราโง่ มันจะเดิน
ใครวิ่งข้างล่าง
เราจะเดินผจญ
มาดูกันนะทุกคนชัยหงจะอยู่ไหนเนี่ย ชัยหงอยู่สีม่วงนะครับผมกำลังไปไหนก็ไม่รู้
ต้องไปตามแล้ว
เชียวหงอยู่สีม่วงกำลังไปสีฟ้านะปะ รับทราบแล้วเปลี่ยน
โอ้ย ขอเล่นดีๆสักตา
รับทราบแล้วเปลี่ยนเพิ่งถึงสีฟ้าสดๆใหม่ๆเลย
ถึงนานแล้วโว้ย
พี่ดูข้างๆพี่รู้ว่าหยงเพิ่งถึง เฮ้ยอีกนิดเดียวเองอีกนิดเดียวก็จับได้แล้ว
เสียง
มาทุกคนชัยหงไม่รอแน่ ชัยหงรอดเอ้ยอีกนิดเดียว จับได้แล้วทุกคนเย้ <laughs> จับได้แล้วจับได้แล้ว
เจ็บใจอ่ะเจ็บใจ
มาเดี๋ยวเราจะตัดไปที่ฟักทองรุกราน
ฟักทองลูกลาน
แล้วนี่มีด้วยนี่ สุ่มกาชาปอง
น่าสนพี่
โอ้แต่สุ่มไม่ได้อ่ะมันจับคู่อยู่งั้นยกเลิกจับคู่เอ้ยยกเลิกไม่ได้ยกเลิกไม่ทันโอ้ยกำลังจะไปสุ่มกาชาปองเลย <laughs> มากลับมาแล้ว อะไรเนี่ย ใช้ได้เฉพาะ S เป็นตัวชี้ ฮะ ช่าง นับถอยหลังกันปรากฏตัวของฟักทองป้าเราอยู่ด้วยกัน ป้าเป็นหนูเป็นด้วย
อยู่ด้วยสิพี่สิ
เดี๋ยวอันนี้ โอเค
เอา คนที่
ใช่
อยู่ข้างชัยมันเป็น
โอเค
น่ากลัวมากเลย
ไปซ่อนกันป้า
มันกำลังอยู่ชั้นสองมันอยู่ชั้นสอง
ดีถ้าเชียวหงเป็นฟักทองแล้วมันต้องกลัวไฉปลากลัวไม่เก่ง <laughs> นี่หนูกับผมกับป้านี่ดู สามตาเหมือนกันเลย
เอา
เฮ้เฮ้เฮ้
วิ่งกับชัยไป ที่จะเอาปลาไปตบคุณ
ป้า หนูว่าเราไม่ต้องรอหรอกป้าเราไปเก็บเทียนเล่นดีกว่าไหมป้า ไปแล้วป้าพูดหน่อยสิป้า
Let's go let's go
ไปละ
พูดอะไรที่ประโยชน์กว่านี้หน่อยได้ไหม ทำไมพูด Let's go let's go ทำไมมันพูดดูไม่มีชีวิตเลยป้าไปไหนแล้วเนี่ย กำลังจะไปเป็นฟักทองกับเขาเหรอ
ใช่
วี สงสารชัยอ่ะได้เป็นฟักทองเว้ย
ชัยสงสารพี่ผิงแทน
เจียวหงปลากัวเก่งมากเลยนะเนี่ย เพราะเจียวหงปลากัวเก่งมากคนที่จับชัยได้นี่ต้องปลากัวเก่งจัดๆเลย ป้า
เอ้าอยู่ข้างหลัง ให้ปล่อย
เกี้ยง
สุดท้ายเป็นด้วยกันหมดครับ
เกี้ยง
นี่ตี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 ชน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 แกะ
ระเบิดใส่ด้วย
พี่แพ้จงก็ต้องแพ้ด้วยก็ใช่ไงอยู่ทีมเดียวกัน
ไปเร็วไปช่วยกันจับ
มันอยู่ด้านบนไม่ใช่เหรอ
นั่นไงด้านล่างเห็นไหม
ด้านบนเพียบเลยนะใช่ด้านบน
โอ้เทียน ว่าจะเก็บเทียนซะหน่อย
<laughs> อย่าเชียว
ฆ่าตัวตายชัด
<laughs> ไปปะเราจำได้ว่าห้องที่มีคนเยอะๆมันอยู่ไหน
เสร็จโจรหนึ่งคน
<laughs> ตรงนี้มีเยอะ อยู่แหละ นู่นไงนู่นไงมันไม่เห็นมันไม่เห็น เอ้านึกว่ามันไม่เห็นมันโดดลงไปแล้ว
ไปละ
โป๊ก <laughs> ทรมานคนชอบทรมานคน <laughs> ไปเก็บเทียนดูดิ
ทำไมมันไป
เก็บเทียนเป็นไง
ลดเวลาเลย
เฮ้ยไม่ลดเวลาอ๋อถ้าพวกฟักทองเก็บเทียนจะไม่ลดเวลาป้า
จะเพิ่มเหรอ
ไม่ลดไม่เพิ่ม คือทำให้เทียนหายไปก็เท่ากับว่าลดไม่ให้มัน ลดเวลาเราไงเออดีดีดีเหลือ3คนเฮ้ยถ้าเหลือ3คนมันใช้พลังได้เด้อ เฮ้ยอยู่ไหนไม่มีโอ้ยตกใจหมด เฮ้ยไม่มีไม่มี เฮ้ยไม่มี
เฮ้ยนั่นไงนั่นไงนั่นไงเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ฟักทองเต็มไปหมด เห็นแล้วเห็นแล้วเทียนเห็นเทียนเห็นเทียนเต็มไปหมด
ไม่เมื่อกี้เห็นคน ไม่ได้เห็นเทียนเห็นคนต่างหาก
ไหนอะจับมาได้ยังฮ่าเฮ
ยังมันอ้ยู่ด้านบน
ตบ ตบ
เดินอยู่
เยอะแต่ฟักทอง
นั่นไง
วี <laughs> โอ้ เดี๋ยวเราจะเล่นฟักทองรุกรานอีกตาหนึ่งครับ อ่ะแล้วเกมนี้ก็มีกระชับปองด้วยครั้งที่แล้วไม่ได้เอากระชับปองนะ
ให้เวลา
นี่สุ่มได้2รอบครั้งละ 1,000หาง่ายมาก
ให้เวลาให้ เวลา10 วิเคยไม่ใช่
นี่ ใช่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 โอเค
ให้เวลา10 วิ
นี่ได้อะไรมาก็ไม่รู้ รองเท้าถุงเท้าอะไรอะ
ไม่รู้
ถุงเท้ามันดียังไง
เอามีดมาเสียบไว้ทำไมเนี่ย
ได้อะไรได้อะไรได้อะไร เออลืมไปมันกระชาปองเกลือนี่หว่า <laughs> เค็มปีเลยสุ่มมาหลายรอบแล้วมันเค็มเค็มนี่รีวิวพลังนี่ ทุกคนเห็นไหมเนี่ยพลังเนี่ย อันเนี้ยรีวินเห็นไหม นี่ พลังของมันก็คือแบบนี้ เจ้าหงเรียกมันว่า moonwalk
ตัวปาร์ตี้ก็ได้
ส่วนอันนี้น้ำแข็งถ้าไปโดน ก็จะแข็งยกเว้นตัวเราที่ขว้างนะ อ่ะใช่มาเริ่มได้จะไปฟักทองมาแล้วครับฟักทองลุกรานอีกครั้งหนึ่งหมู่บ้านคันทรี คันทรี
คันทรี
ใช่ใหญ่เท่ากับคันทรีจริงๆมุกอะไรเนี่ยไม่เข้าใจมุกตัวเอง
มันไม่ใหญ่เลย
<laughs> เล่นมุกเองยังไม่เข้าใจ
เฮ้ยเราอยู่ด้วยกัน
เหรอเฮ้ยเดี๋ยวพี่อุ้มนะเดี๋ยวพี่อุ้ม เอามาด้วยกันพี่จะอุ้มพาลงไปด้านล่าง
เฮ้ยเราไม่เป็น
อุ้ยฟักทองข้างหน้า
ไปลงไปด้านล่างด้วยกัน
ไม่เราจะอยู่ด้วยกันไง
ก็ใช่ไงเราจะลงไปด้านล่าง
ลงทำไมอ่ะ
โอ้ยไปหาความตื่นเต้นกันไงไปหาความตื่นเต้น
ป้าโดนฟักทองไล่อยู่
อยู่ด้านล่าง นั่นไงสปริง เย้อดได้สปริง มาดูกันนะครับผม ไม่มีไม่มีไม่มี
ไปอยู่ตรงถนนฉันไปหาป้าก่อน
เหรอ
ใช่
งั้นก็ซิ่งไปหาปลากัน
นั่นไงเห็นป้าแล้ว
เฮ้ยระวังมันตามหลังมาอยู่เนี่ย
อุ้ย
ไม่พี่ผิงติดเหรอ เอาเป็นแล้ว
ไม่นะ
พี่ผิงเป็นแล้วป้าเราเหลือแค่สองคน
ทุกคนโดนทิ้งพี่อ่ะ
ป้าได้เวลาจัดการ ป้า
ชงไปเลยชงไปเลยพี่เก็บของก่อน
รีบวิ่งหนีป้าดีกว่า
วิ่งหนีป้าวิ่งหนีป้าทำไมล่ะ
อะไรก็ไม่รู้
โอ้โห ดักเต็มเลย
เยียบเลย
สงสารนะ
อุชาขึ้นไป
มาป้าใช่ไปกัน ฟักทองหมุนนี่เจ๋งจริงๆ ทุกคนว่าถ้าเราเป็นคนซ่อนจะอยู่ไหน
ฉันรู้ที่ซ่อนเนียนๆอยู่ที่นึง
นั่นไงเจอแล้ว
นั่นไงหลายคนเลยสองคนน่ะ สองคนหลับ
ไปแล้ววู้
เล่นอยู่หลังฟักทอง
อยู่กับป้าอยู่กับป้า
ของหนูสองตัวเล่นอยู่หลังฟักทอง
ดุชดุช อยู่ไหน โอ้ไม่เห็นมีเลยอ่ะทุกคนป้าหลอกลวงอยู่ไหนอ่ะ
หายไปไหนแล้ว นู่นนู่นนู่นปลากลัวไปนู่นแล้วน่ะ ตัวแดงๆ
ดิวดิว แกไม่รอดแน่
อะผู
โป๊ะ เฮ้ยอะไรเนี่ย เฮ้ยอะไรอ่ะ กระโดดจับฟองไม่โดนแต่เป่าฟองโดนมันแล้วว่ะ
นั่นไง
เดี๋ยวเราไปลงแรงกันนะครับไปกัน
หมดเลย
นี่ทุกคน เมื่อกี้เนี่ย ผม ชัยป้าขึ้นหน้าจอทั้ง3คนเลยผมเนี่ยอันดับ1ชงอันดับ2ป้าอันดับ
แต่พี่ผิงสุด
เอาตัวอีกแล้ว
โอ
3มาแล้วมาแล้วไปกันทุกคน
้ อย่างค้างเลย
โอ้โห โอ้ยโอ้ย ไปดีๆก็ได้ครับไปทางข้างๆดีกว่าป้ารู้สึกง่ายกว่าเยอะเลยป้า ป้าไปตามเข็มสิไปตามที่มันหมุนสิจะสวนมันทำไม ไปกันป้าโอ้โห
โอ้โหโดนชน
จุย <laughs> เป็นไงทุกคนบิดตึงๆบิดเพื่อน
โอ้ยล่วงอ่ะ ยาก ฟิว
วี
เอาไปไหนวะ
วี วี
วี ผ่านแล้ว
วี นี่ทุกคนนี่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 อันนี้
วิ่งวิ่งวิ่ง
มีลูกบอลโอ้ใครมันเด้งลูกบอลมาเจ็บ เฮ้ยอีก20มันยังไม่มีใครเข้าเลยอ่ะ
อ๋อตก
เฮ้ยอีก20กว่าวิเอง โอ้ เข้า
เข้า เฉียเข้าก่อนอ่ะ
ว้ามาเร็วป้า
ฉบับ8อ่ะพี่ผิงอ่ะ
ฮะพี่อันดับ7
ไม่ใช่
<laughs> เงียบเลยพี่อันดับ7
ป้ารีบไปรีบไปจงรอดจงรอด เย่วาร์ปเข้าไปแล้ว
เราแกล้งคนอื่นได้นะครับผม
ใช่
เจ๋ง <laughs> เกือบเข้าเส้นชัยแล้วโดนเราอุ้ม
เฮ้ยนี่
<laughs>
ป้ายัง
อะไร
ป้าเหยียบหัวพี่พิงไว้อ่ะ
ชั่วร้ายมาก
แค่ยังไปอยู่
<laughs> มาตอนนี้ไข่น้อยที่เหลือคือ24ก็นะ
เขาน่าจะเหยียบหัวป้า
โดนัทเชส อ๋อเอ้ยอะไรจำไม่ได้
เนาะฉันจำได้
อ๋ออันนี้โอ้เกลียดมากจอยจำได้ไหมตอนนั้นที่เล่นมันเหลืออยู่แค่2 อัน
เนี่ย พูดแบบ
คนที่เหลืออยู่บนแดง
อันแรกต้องตรงกลางแน่นอน
ถ้าทุกคนไม่เข้าใจที่ผมพูดนะครับก็ดูไป
เห็นไหมอันแรกต้องตรงกลางแน่นอนเชื่อหนูนะ
เดี๋ยวก็เข้าใจเองครับ
อย่าเบียดสีแดง
อันต่อไปคือแผนที่หนูกำลังยืนอยู่
ทำไมอ่ะชงจำได้เหรอ
ใช่ ฉันจำได้
พี่ไม่เชื่อ
นั่นไงฉันเดินออกมาแล้วนี่ตอนนี้ฉันอยู่นี่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยห้ามโยนห้ามโยนห้ามโยนแล้วทีมเดียวกันเฮ้ย
ตกลงไม่ตายหรอก
ตายดิ เหลือเหรอ เนี่ยเราก็ชอบมัน
ไอ้
เฮ้ยมันมีคนตกด้วย
ป้าโยนเขาแล้วป้าก็ตกเอง
กำจัดได้2ทั้งเขาและปลา อันนี้ไม่เป็นเฮ้ยกำลังจะบอกว่าไม่เป็นแน่นอน โดนไปแดงแป๊ดเลย
เอ้าฉันโดนโยน
เฮ้ยผมก็ แล้วทำไมต้องมาทิ้งความหวังที่พี่
ไม่โอ้
โหแดงแป๊ดเลย
เพื่อนเราจะรอดไหมนะ มันไม่รอด
ไม่น่าจะรอด
เฮ้ยมันรอด
รอดเฉยเลย
<laughs>
เอา
นี่ผ่านด้วยทุกคนผ่านผ่านผ่านเย
ตกตอนผ่าน้ ตกตอนผ่าน
เพื่อนมันล่วงเพื่อนมันล่วงแต่มันยังผ่าน
ร่วง
ฮะ
เพื่อนล่วงแต่
ร่วงตอนผ่าน
แล้วทำไมทุกคนต้องให้พี่เหลืออยู่คนเดียวด้วย
ผ่าน พี่ผิงอย่าสงสารชายสงสารป้าโดนคนแรก
พี่ไม่สงสารชายอยู่แล้วพี่สงสารป้าอยู่แล้ว
ใช่ เราไปโยนเขาแล้วเราก็ตกไปกับเขาด้วย
เฮ้ยฉีขึ้นเครื่องบินขึ้นเครื่อง
มา
มันโยนไปเลย
ทุกคน เราจะไปเครื่องบินนะคะเพราะว่ามันง่ายมาก โอ้ยอะไรมันจะขึ้นยากเย็นปานนั้นโอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่ผิงอย่าทิ้งกันแบบ
พี่ก็ขึ้นไม่ได้เหมือนกัน
ใจร้าย
<laughs> บ้าไปงั้นแหละ ที่ตัวเองขว้างคนอื่นออกจากฐานเข้าเส้นชัย
เอ้าฉันร่วง ขึ้นไม่ได้
นี่ทุกคนโอ้เฮ้ยอะไรอ่ะมันกดไม่ติดอ่ะวับ
กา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 
จุยง ทวฟโอ้โอ้นี่ทุกคนเห็นคะแนนด้านบนไหมแถบทองอ่ะ นี่อันนี้แหละ ถ้าเรากบเก็บครบนะทุกคนโอ้ยเก็บโอ้กบโอ้ย ถ้าเราเก็บครบนี่เห็นไหมเราก็จะผ่านด่านนี้ทุกคนเจ๋งเจ๋งมากเจ๋งมาก2อันดับแรกเข้าโอ้ป้า โอ้โหพยายามมากหนูว่าป้าไปเก็บอย่างอื่นเถอะมันน่าจะไวกว่าเยอะเลย
จะเข้าแล้ว
เฮ้ยป้านั่นน่ะแดงสีแดงสีแดงโดดไปเอาสี
เอา
นะ
โอ้
สีแดงเอาสีแดง
ยแล้วก็โดนคนอื่นเอาแน่เลย ไปเอาสีแดงป้าน่ะโดดไปเอาสีแดงเลย นั่นแหละครับ นี่เราอันดับ2อันดับ1อะ
เราโดนสี่ก่อน
สี่สู้สู้สี่สู้ตายไหมล่ะสู้สู้ พี่ว่าเราน่าจะแพ้เพราะสีนี่แหละ <laughs> ว่าไหม
เอาสิ
เออผ่าน แสดงว่าทีมอันดับหนึ่งผ่านหมดแล้วดิ อู้อย่างน่ากลัวเลย
น่าจะ โหต่อไปเราใช้พลังได้นี่หว่า
เฮ้ยใช่ด่านสุดท้ายใช้พลังได้ใช่จะใช้อะไรโอเคโอเคเข้าใจละ
เราเนี่ยพูดอะไรเลย นาฬิกาฮันนี่อ๋อ
<laughs> นี่เผื่อทุกคนอยากเห็นนี่ถ่ายหน้าตัวเองด้วย
ตัวเงินดี
จริงฮิฮิปิดละ
เจไร ชาวรีเวทจะได้มีชีวิตรอด รีเวน หรือไม่ก็เรียกว่า
เออรีวิน เอ้ยรีวินทัน
ก็เกิดแบบจะบ้านนวดไต
ตบ เฮ้ยเด้งออก เฮ้ย มันโง่ถึงขั้นไปเหยียบซ้ำที่เดิมหรือเปล่า
มาริกาฮันนี่
เฮ้ นี่ทุกคนชนได้เฮ้ยแต่จะโดนเขาตบอะดิ โป๊กเกยเกยอย่าตีเรานะ
โอ้โหโดนปัดสปิวจ้ะ
ตกไหม
ไม่ตกไม่ตกยังไม่แตก
อุ้ย
โอ้โหโอ้โหปิวแรงมากเลือดจะหมดแล้วมั้งเนี่ยปิวแรงขนาดนี้
โดนไฟฟ้าช็อตจะแตกแล้วโอ้โอ้เจ็บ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  เฮ้ตกด้วย มันมีพลังงานตรงไหนให้เก็บอ่ะแท่งเหลืองๆ
เช็คเก็บแล้วเช็คเก็บไปแล้วเมื่อกี้
เออ ใช่ เออนั่นไงนั่นไง
ตั้งไงตรงนั้น ป้าเปียว
พี่เนี่ยต้องเอาไม่เห็นขีดพี่เหรอ
ป้าก็เป็นเหมือนกันนะ ป้า
เออ ใช่ โอ้ยเนี่ยแหละข้อดีของรีวิน
เอ๊ะ
โอ้โห
จะ
โอ้โหโอ้ตกตกตายโอ้โหชัยสู้สู้ ชัยสู้สู้ชัยสู้ตายมาอะไรสู้สู้ชัยสู้สู้ชัยสู้สู้
สงสารตัวนาง
ไม่ไฟกับเขาอ่ะ อู้อู้อ้าวรีวินรีวิน
โดนปัด
ลิ้นไม่พร้อม
เฮ้เราแพ้ทุกคนแพ้เพราะใครดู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 แพ้เพราะใครดูดู
อ๋อ น่ามีเขาหน้า อย่างน้อยเราก็ได้
ผมว่าคงถึงเวลาสมควรแล้วล่ะครับที่จะปิดคลิปนี้นั่นเองนะครับผมถึงทีมที่ชนะจะไม่ใช่ทีมเราก็เถอะนะครับผม
เศร้าอ่ะ
นี่เพราะคนนี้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 นี่เพราะคนนี้
<laughs>
สำหรับวันนี้พอแค่นี้นะครับทุกท่านสวัสดีครับ แล้วก็สำหรับคลิปนี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมกันจนจบคลิปนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กด ถูกใจเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมไปติดตามช่องของใจหงนะครับผมจะมีบรรยายไว้ใต้คลิปนะครับแค่นี้นะครับสวัสดีครับ